ยุคนี้คนจะตายเป็นหมู่คณะ สงครามก็จะบังเกิด หลวงปู่เตือน ภัยใหญ่สี่อย่าง คนจะตายมากจนไม่มีที่ฝัง แต่สยามนี้โชคดีนัก อยู่ในเขตพัทธสีมา ช่วยให้รอดพ้นภัยอันตราย ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ ในยุคสมัยนี้ไปก็ไปเป็นหมู่คณะ ตายก็เป็นหมู่คณะเช่นเดียวกัน ขณะนี้สงครามกำลังจะบังเกิด เขาเรียกว่าสงครามโลก คำว่าสงครามโลกเป็นอย่างไร คือโลกทั้งโลกจะเดือดร้อนนั่นเอง แต่สงครามโลกมันไม่ได้เกิดสงครามอย่างเดียว เพราะสงครามมันมาพร้อมกับภัยพิบัติ เข้าใจหรือเปล่า นั้นภัยพิบัติมันมาพร้อมกับอะไร มันมาพร้อมกับโรคระบาด มันระบาดแล้ว ตายได้นะ นั้นมันเกิดมาจากโรคระบาด นั้นภัยสี่อย่างให้โยมได้พิจารณา ภัยสงคราม ภัยธรรมชาติ ภัยพิบัติ ภัยจากวัฏฏะ ภัยจากอมนุษย์ คำว่าอมนุษย์คืออะไร คนที่เขาไม่มีศีล เขาเรียกมนุษย์ มันยังเป็นสัตว์อยู่ แต่มนุษย์ที่มีศีลนี้เขาเรียกว่าเป็นสัตว์ประเสริฐ มนุษย์ที่ขาดศีลมากเท่าไหร่ ความเป็นมนุษย์ก็เหลือน้อย นั้นถ้าไม่มีศีลเลย เป็นยังไง นั่นแหละ เขาเรียกอมนุษย์ ที่มันแฝงอยู่ในกายมนุษย์ มันจะกลายพันธุ์เข้าใจหรือเปล่า คำว่ากลายพันธุ์เมื่อมนุษย์ที่ไม่มีศีล พอศีลไม่มีแล้ว ไอ้พวกที่ว่าจิตไม่มีศีล จิตก็ไม่อยู่กับตัว ไม่อยู่กับร่องกับรอย นั่นแหละ วิญญาณอื่นมันจะเข้ามาแทรกได้ แล้วมันจะมายึดครอง เหมือนโลกใบนี้ที่มันจะยึดครองโลก แต่มันหารู้ไม่ว่าที่มันกำลังห้ามหันกันอยู่นี้ เพียงคนไม่กี่คนไม่กี่กลุ่ม กับคนที่ไปทำสงครามถามว่าคนที่ไปทำสงครามนี้เคยเกลียดกันมาก่อนหรือเปล่า เคยอาฆาตกันมาก่อนหรือเปล่า แล้วอยู่ๆมาฆ่ากันทำไม เพราะอะไร มันมีเหตุมาเข้าใจหรือเปล่า ถ้าไม่มีเหตุมันจะมาฆ่าฟันกันทำไม นั่นแหละ สุดท้ายใครได้ประโยชน์ แล้วมาฆ่ากันตาย มีแต่เสียประโยชน์ใช่หรือเปล่า นี่แหละ จนกว่ามันจะได้มีสติ ตายกันอย่างละมากๆศพนี้ไม่มีที่ฝัง โรคระบาดก็จะเกิดจากตรงนี้แล แล้วเมื่อมันใช้อาวุธที่ประหัตประหาร โลกก็ได้รับความเดือดร้อน นั้นขอให้โยมจงมีสติ เรานั้นโชคดีนักที่ได้อยู่ในที่ที่เราอยู่ในเขตพัทธสีมา สยามนี้เขาเรียกว่าเขตพัทธสีมา ทำไม เพราะอะไร ก็เพราะท่านสมเด็จพระเจ้าตากสินท่านกู้แผ่นดินมาเพื่ออะไรเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ใช่หรือเปล่า นั้นจึงบอกว่าสยามนี้จึงเรียกว่าเขตพัทธสีมา เขตพัทธสีมาเป็นอย่างไร อยู่ในแผ่นดินสุวรรณภูมิ นั้นถ้าใครนั้นอยู่ในเขตพัทธสีมาแล้ว มีศรัทธาเลื่อมใส เข้ามาในเขตพัทธสีมาแล้ว เกิดความร่มเย็นเป็นสุข แล้วเข้ามาในโบสถ์วิหาร มานั่งอบรมภาวนาได้นั้นแล โบสถ์เขตพัทธสีมานั้น จะไม่อยู่ในอำนาจขอบเขตแห่งแผ่นดิน นั้นใครเข้ามาเจริญภาวนา ประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นแล เขาเรียกจะพ้นจากภัยอันตราย เข้าใจหรือเปล่า นั้นยักษ์นอกศาสนาในสยามนี้ บางคนเข้ามาอยู่ในแผ่นดินนี้แล้ว แต่เขายังไม่เห็นคุณเห็นประโยชน์ นั้นใครที่ได้เห็นประโยชน์แล้ว จงเร่งเพียรประพฤติปฏิบัติให้มาก เมื่อถึงเวลาภัยจะมา เราจะทำยังไง เมื่อภัยมันมา ต้องทำยังไง โยมรู้หรือเปล่าว่า เมื่อภัยมันมา อะไรที่สำคัญที่สุด คือปัจจัยสี่ใช่หรือเปล่า นั่นแหละ ไอ้ปัจจัยสี่ตรงนี้แหละ นั้นการที่โยมไปอยู่ในนิโรธกรรมฐาน โยมได้ฝึกฝนจิตของโยม ลดละเช่นอาหาร การบริโภค เมื่อเราเคยอยู่โดยไม่ต้องอาบน้ำ เราก็อยู่ได้ เพราะเรามีธรรมเป็นเครื่องอยู่ใช่หรือเปล่า นั้นบุคคลที่เขาไม่เคยประพฤติปฏิบัติ จิตเขาจะมีความทุกข์ มีความกังวลใจ จะมีความดิ้นรนอยู่ตลอดเวลา แต่คนที่เขามีธรรมอยู่ เขาจะรับสภาพได้ ดังนั้นแล้วต่อไปในภายภาคหน้า การจะประพฤติปฏิบัติธรรม มันจะยากขึ้น ยากขึ้น เข้าใจหรือเปล่า เพราะโลกมันจะมีการเปลี่ยนแปลง เช่น อากาศก็ดี เรานี้เป็นอากาศแบบไหนรู้ไหม ภูมิอากาศของเราที่อยู่ในสยามนี้ ถ้าเราเคยร้อนชื้น ต่อไปเราจะเริ่มมีความหนาวเหน็บขึ้นมาบ้าง ถ้าหิมะไม่เคยตก เริ่มตกแล้วทีนี้เข้าใจหรือเปล่า โลกมันกลับไปหมดตอนนี้ ไอ้ขั้วโลกเหนืออะไรที่มันเคยหนาว มันจะร้อนทีนี้ พอมันร้อน มันก็จะละลาย ไอ้ที่ประเทศไหนที่มันร้อนก็จะเริ่มหนาว แล้วคนที่มันไม่เคยสัมผัส มันจะปรับอุณหภูมิยากหรือเปล่า นั้นทุกอย่างที่เราเคยมาประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่ออะไร ปรับภพภูมิจิตเราอยู่เรื่อยๆ อยู่บ่อยๆ ให้เรารู้จักการปล่อยวาง แต่สถานการณ์ตรงนี้ที่ว่าภพภูมิของโลกเปลี่ยนไป พอถึงเวลาแล้ว ครูบาอาจารย์ เทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย เขาจะมาบอกว่าเราจะอยู่อย่างไร เข้าใจหรือเปล่า เพราะฉะนั้น เมื่อต่อไปในการข้างหน้า การจะประพฤติปฏิบัติธรรมมันยาก ที่ว่าอะไร อย่างที่บอก โลกเมื่อมีภัยสงคราม มีภัยโรคระบาด มีภัยจากอมนุษย์ด้วยกัน นั้นบุคคลทั้งหลายที่มีเชื้อเผ่าพันธุ์เดียวกัน จึงต้องมารวมตัวกันนั่นเอง เพื่อให้มันเป็นกำลัง กำลังอะไร กำลังใจซึ่งกันและกัน พอเรามีกำลังใจ มีกำลังชนอยู่หมู่มาก มาอยู่ด้วยกันแล้ว มันก็จะมีความกล้า ผ่อนคลายในความกลัวอย่างนี้ โลกนี้อยู่ได้เพราะศีล ถ้าศีลวันใดถูกเหลื่อมล้ำและถูกทำลาย โลกก็ไม่สามารถทรงอยู่ได้ จำไว้ เขาเรียกว่าโลกวิบัติ โลกธาตุจะวิบัติ เมื่อโลกธาตุวิบัติ ดินน้ำไฟลมก็วิบัติ แล้วถามว่าดินน้ำไฟลมมันอยู่ในกายสังขารเราหรือเปล่า คนได้รับความเดือดร้อนไหม คนเป็นส่วนหนึ่งของโลกเข้าใจหรือเปล่า ดังนั้นศีลจึงคุมโลกนี้อยู่ ศีลคุมโลกนี้อยู่ ถ้าเปรียบศีลเป็นอะไร ศีลก็เหมือนกฎหมาย แล้วไอ้กฎหมายนี้มีช่องว่างไหม ศีลมีช่องว่างไหม บาลีเลี่ยงได้หรือเปล่า นี่แล เมื่อคิดว่าไปเลี่ยงบาลีได้ เปิดช่องโหว่ได้ พวกนี้เรียกการละเมิด กฎหมายมันก็เลี่ยงได้หรือเปล่า มีช่องว่างของกฎหมายหรือเปล่า ก็มีอีก นั้นฉันจึงบอกว่า ศีลนี้แลมันคุมโลกใบนี้อยู่ นั้นใครหมู่ชนใด สังคมใด ประเทศใด เจริญศีล ทาน ภาวนา ก็จะได้รับความคุ้มครอง เรารักษาศีล ศีลก็จะรักษาเรา เหตุมันเป็นอย่างนี้ นั้นคำว่าทั่วโลกก็คือมนุษย์ใช่หรือเปล่า มนุษย์ที่มันยังไม่เป็นมนุษย์ที่เต็มภูมิหรือเต็มคน เพราะอะไรก็เพราะว่าศีลทั้งนั้น นั้นเมื่อโลกธาตุมันแปรปรวน มนุษย์ก็แปรปรวน แต่ถ้ามนุษย์มีศีลแล้ว มันจะเริ่มเป็นปกติไหม ตอนนี้เขาถึงว่าจะแยก เขาเรียกว่าจำแนกธาตุนั่นเอง ให้โยมพิจารณาว่าคนประเภทเดียวกันอยู่ด้วยกันได้ไหม อันนี้ไม่แปลกเลย จำเอาไว้ แต่ว่าคนที่ไม่ใช่ประเภทเดียวกัน ธรรมธาตุไม่แบบเดียวกัน อยู่กันยากไหม คนดีก็ไม่อยากอยู่กับคนชั่ว เข้าใจหรือเปล่า น้อมกราบในโอวาทธรรมคำสอนครูบาอาจารย์เหนือเสียงเกล้า ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูล จากเพจธรรมะมหัศจรรย์ ตามรอยธรรมสมเด็จโต สถานปฏิบัติธรรมพรหมรังสี มาณที่นี้ และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ